สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ไม่ได้มา กับรถตู้นะครับวันนี้มาพร้อมกับรถ บัสนะครับเป็นมินิบัสนะครับคันนี้ ลูกค้ามา turn เป็นรถตู้ไปนะครับก็เลย รีวิวให้ FC ได้ดูเผื่อใครท่านใดอยากชอบแบบรถ ตู้แบบรุ่นใหญ่หน่อยนะครับเรียกว่ามินิบัสเลยนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับ เผื่อใครอยากได้รถใหญ่ๆนะครับ ผมนำเสนอคันนี้ให้ดูนะครับราคา 450,000 เท่านั้นนะครับ 450,000 บาทนะครับผม อาจจะไม่เก่งเรื่องรถมินิบัสเท่าไหร่นะครับพอดีลูกค้ามา turn ไปนะครับ นี่ครับ สภาพก็ ถ้าจะให้ดีต้องเก็บสีนิดๆหน่อยๆนะครับตาม รอยการใช้งานนะครับแต่ว่า เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ6เส้นเลยนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับทั้ง6เส้นเลยนะครับ ยางใหม่6เส้นเลยครับผม พาดูรอบนอกก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดู ห้องโดยสารนะครับ เครื่องอยู่ด้านหลังนะครับรุ่นนี้นะครับ ระหว่างรีวิวติดเครื่องอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ เสียงเครื่องเพาะนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปห้องโดยสารกันนะครับ คันนี้น่าจะเป็น25ที่นั่งนะครับ นี่ภายในนะครับ ภายในสวยนะครับเป็น นี่ครับมีทีวี นี่ครับ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นนะครับผม นี่ภายในนะครับห้องโดยสาร ก็มีพัดลมเสริมด้วยนะครับ2ตัวนะครับมีผ้าม่าน นะครับ ใครที่อยากได้รถใหญ่กว่ารถตู้นะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับ 450,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ สนใจโทรเลยครับ 0813982928 นะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง 289 ถนน 340 อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ สนใจโทรเลยครับ 0813982928 ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย